มีบทวิเคราะห์หยิบยกคำพูดของพันเอกวินไทยสุวารี รองโฆษกกองทัพบกที่ยืนยันนะคะว่าทหารไม่ได้อยู่ข้างใครหรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ถึงแม้ว่าจะมีบางกลุ่มพยายามดึงให้ทหารเข้าไปเกี่ยวข้องกับการเมือง เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ตัวเองคาดหวังก็ตาม ติดตามในคอลัมน์อัปเดตค่ะ
มาติดตามคอลัมน์อัปเดตจากหนังสือพิมพ์มติชน คอลัมน์บทนำ เรื่องกองทัพเป็นกลาง เมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมา พันเอกวินไทยสุวารี รองโฆษกกองทัพบก แถลงว่ามีคนบางกลุ่มพยายามสร้างกระแสถึงท่าทีกองทัพว่าอาจปฏิบัติตัวที่ไม่เป็นกลาง ขอยืนยันว่าทหารไม่ได้อยู่ข้างใคร กลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง การปฏิบัติใดๆ มีเหตุผลสามารถอธิบายตอบสังคมได้ ขออย่าพูดกันไปโดยอาศัยเพียงทัศนคติหรือความรู้สึกส่วนตัว ควรมีหลักฐานข้อพิสูจน์ในเชิงสาธารณะด้วย เพราะอาจเป็นการไปปลุกเร้าคนอื่นๆให้เข้าใจสับสนได้ รองโฆษกกองทัพบกยังยืนยันว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผบ.ทบ.ได้ทำหน้าที่อย่างเหมาะสมภายใต้กรอบกฎหมาย ไม่ได้บริหารภายใต้การชี้นำหรือการสั่งการของใคร ข่าวเรื่องการชี้นำจากอดีตผู้บังคับบัญชาเป็นเพียงการคาดเดาปัจจุบัน อดีตผู้บังคับบัญชาทุกท่านเข้าใจ ขณะนี้พบว่ามีการพูดจาบนเวทีต่างๆที่อาจดูไม่ค่อยเหมาะสม มีลักษณะก้าวร้าว ใช้คำหยาบคาย ดูไม่สร้างสรรค์ เป็นตัวอย่างที่ไม่ดี บางครั้งอาจเป็นการละเมิดสิทธิบุคคลอื่นอีกด้วย จึงขอให้คำนึงถึงผลกระทบต่อประเทศ ในฐานะที่เป็นคนไทยด้วยกัน ข้อวิจารณ์ต่อกองทัพอย่างมากในระยะ สามถึงสี่ เดือนมานี้ เป็นเรื่องเข้าใจได้สำหรับการเมืองไทย ซึ่งเชื่อกันว่าหากกองทัพเลือกข้าง อาจทำให้การเมืองเกิดเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มีผู้คาดหวัง ยิ่งไปกว่านั้น เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า กองทัพได้ทำรัฐประหารภายหลังเหตุวุ่นวายทางการเมือง ทำให้มีผู้พยายามก่อความวุ่นวายเพื่อสร้างเงื่อนไขให้กองทัพออกมาเล่นบทเดิมเหมือนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แต่กองทัพยุคนี้เข้าใจสถานการณ์และได้ยืนยันจะไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวการเมือง ดังที่ผบ.ทบ.ได้แถลงและให้สัมภาษณ์หลายครั้ง แต่การวิพากษ์วิจารณ์กองทัพก็ยังไม่ยุติลง อาจจะด้วยกระแสข่าวต่างๆที่แพร่สะพัดไป อาทิที่กล่าวกันว่ามีคนในเครื่องแบบเข้าไปร่วมเป็นการ์ดให้กับผู้ชุมนุม ท่าทีของกองทัพเมื่อมีประกาศไล่ล่าจับตัวนายกซึ่งดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอยู่ด้วย และการที่กองทัพบกส่งทหารไปแจ้งความจับคนเสื้อแดงในข้อหาแบ่งแยกดินแดน มีการเปรียบเทียบการแสดงออกของกองทัพต่อฝ่ายไล่และหนุนรัฐบาล การแถลงของรองโฆษกช่วยยืนยันความตั้งใจของกองทัพในระดับหนึ่ง หากมีการกระทำที่สอดคล้องประกอบด้วยจะช่วยได้มากขึ้น